ตอนนี้ผมอยู่กับตัวแทนจากคณะแพทย์นะครับที่เพิ่งได้รับตำแหน่งอะไรมาครับ
อ๋อได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งการแสดงบนเวทีครับ
โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยนะครับรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับตำแหน่งในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ คือเราก็ซ้อมกันมาเป็นเวลานานพอสมควรครับ ก็การแสดงก็ไม่ได้เครียดอะไรมากครับ ก็คือเฮฮาเฮฮาครับ ก็ปรากฏว่าผลสุดท้ายก็ได้รางวัลมาก็รู้สึกดีใจมากครับ คุ้มค่ากับที่ทำไปครับ
ผ่าน ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
ครับผม
อ๋อโอเคแล้วแต่ที่ที่ซ้อมมาเนี่ยคือตรงตามที่แบบเวลามาแสดงไหมครับเหมือนกับว่า เหมือนที่คิดไว้ไหมครับ
ก็มีหลุดปากหลุดอะไรอย่างนี้บ้างครับแบบว่าบทบทก็ค่อนข้างยากครับ
โอเค
เพราะว่าต้องแสดงให้ตรงกับเสียงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับโอเคอยากให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆชาวธรรมศาสตร์หน่อยครับ
ก็ธรรมศาสตร์รักกันครับ
โอเคขอบคุณมากครับยินดีด้วยนะครับกับตำแหน่งดินนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากค่ะค่ะคณะเราค่ะ
โอเคแล้วคุ้มค่ากับที่ซ้อมมาไหมครับ
ก็คุ้มค่ะคุ้มมากค่ะ ทุกคนเหนื่อยกันมากเพื่อรางวัลนี้
โอเคอยากให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยครับ
ค่ะก็ รักกันไว้นะคะ ธรรมศาสตร์สู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้นำเชียร์แห่งคณะสาธารณสุขศาสตร์ครับกับตำแหน่งชนะเลิศในวันนี้ครับยินดีด้วยนะครับรู้สึก รู้รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับตำแหน่งนี้ครับ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็แบบ แบบไม่คิดเลยอะค่ะ แล้วก็ตกใจอยู่ค่ะ
ครับรู้สึกคุ้มค่าไหมครับกับสิ่งที่ซ้อมมาแล้วก็รางวัลที่ได้ได้วันนี้ครับ
ครับก็รู้สึกคุ้มค่ามากครับกับสิ่งที่เราซ้อมหนักมาเป็นเดือนครับกับเพื่องานนี้ครับ
โอเคอยากให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆรายการ i see u หน่อยครับ
ค่ะ ก็อยากฝากไปถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แบบว่ายอมแพ้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนที่เราจะชนะ ก่อนที่เราจะได้อะไรมาเนี่ย มันอาจจะล้มเหลวบ้าง หรือว่าเจอปัญหาอุปสรรคบ้าง แต่ถ้าสมมติว่าเราร่วมมือกันอะ ชัยชนะมันก็อยู่ไม่ไกลค่ะ
ขอบคุณมากครับยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงท้ายรายการเนาะผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ได้รับตำแหน่งไปทุกทุกทุกคนเลยครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ต่างแสดงกันได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่เนิร์ดกันอย่างที่คนอื่นเขาว่าไว้กิจกรรมมาคู่กับการเรียนครับแล้วก็ทั้งคู่ก็สามารถไปด้วยกันได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะแบ่งเวลาให้ถูกยังไงวันนี้ผมเจมส์ทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์รุ่นที่หกสิบเก้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
Ladies and gentlemen, there, James Bond.
Dance. Question, tell me what you think about me. I got my own lanes and I got my own rings. Tell it in your story when I'm pulling your lead. When it's all over, please get up and leave.
You ready? You're kidding, right?
Are you ready to step up?
Professional, taking it slow. Oh, wait a minute, do I see what I think I will? Did it like see?